ออฟฟิศซินโดรม คอบ่าไหล่ แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ก็คือใครที่ใช้มือถือบ่อยๆนะคะ เป็นอาการไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม ไหล่ติด แขนติดนะคะ ไปนวด ไปครอบแก้ว ไป ทำหัตถการอะไร ไปทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ยังไม่หายสักทีนะคะ ทุกคนควรจะรู้จักตัวนี้นะ ก็คือ Well Spa io นะ มินใช้ อ่า ณ ระยะเวลารวมกันเนี่ย อันนี้นะครบประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนแล้วนะคะ รู้สึกว่าชอบแล้วก็ติดใจมากๆเลยนะคะ ทำเองได้ที่บ้าน ห้า นาทีนะคะ ด้วยนวัตกรรม Microcurrent นะคะ Adaptive Microcurrent นะคะ เป็นตัวที่เป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ที่มีงานวิจัยจากแคนาดา งานวิจัยจากญี่ปุ่น งานวิจัยจาก เอ่อ ต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ได้รับการพิสูจมาแล้วนะคะว่าเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์เนื้อเยื่อของเราโดยใช้ Microcurrent นะคะ ที่มันเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะคะ ทำไมมันถึงถูวนแบบนี้นะคะ มันก็จะมีโหมดของกระตุ้นนะคะทุกคน ถ้าวันนี้เราอยากจะกระตุ้นก่อนไปออกกำลังกายนะคะ เราก็จะถูแบบนี้นะคะ ก็คือตรงแบบนี้นะคะ คือการกระตุ้นนะ ถ้ามันดังตืดๆนี่คือเครื่องมันทำงานนะคะ หรือว่าเราอาจจะถูเร็วเกินไปนะคะ วิธีการใช้ก็คือไม่ควรจะถูเร็วเกินไปนะ ควรจะเป็นการสัมผัสแบบช้าๆนะ เพื่อให้ Adaptive Microcurrent นะคะ มันได้ดูจุดว่าตรงนั้นน่ะเส้นมันติดหรือเปล่า หรือว่าเส้นมันแข็งหรือเปล่านะคะ แล้วทำไมมันถึงจะต้องแบบเบาๆ เพราะว่า Microcurrent เนี่ยมันส่งผลต่อการฟื้นฟูเนื้อเยื่อแล้วเรียบร้อยนะคะ เราทำงานวิจัยมาแล้วควบคู่กับเจลนะคะ ที่เป็นลักษณะหน้าตาเจลแบบนี้นะคะ body gel นะคะ ซึ่งผสมผสานกับ ageLOC ที่ทำให้ผิวเราสวยแล้วก็ดูดีไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมไม่ควรถูเร็วแล้วก็แรงเกินไปนะคะ อ่า แล้วก็มินจะบอกว่า ห้า นาทีนะคะ ในคำถามข้อที่สองก็คือ ถ้าติดใจล่ะ จุดหนึ่งจุดเนี้ย ก็คือทำแค่ ห้า นาที หนึ่ง ลูปต่อหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยมาอีกค่ะ ช่วยในเรื่องของการลดการบวมน้ำนะคะ โพแทสเซียม โซเดียม โพแทสเซียมปั๊มนะคะ ก็จะหายไปนะคะ คือเวลาเรากินของเค็มๆ หรือช่วงไหนเราเป็นประจำเดือน มันก็จะมีเจลที่เหมาะสำหรับในการลดบวม แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวกระชับ แล้วก็ลดเซลลูไลท์ แล้วก็พวกเส้นเลือดขอดต่างๆด้วยค่ะ ใครที่อยากทดลองนะคะ แล้วอยู่เขตบริเวณกรุงเทพนะคะ หรือเชียงใหม่นะคะ หรือว่าเขตบริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็ติดต่อลงทะเบียนมาได้เลย I love ตัวนี้มาก ฟิน